ท่านประธานที่เคารพกับผมณัฐพงษ์ สุปริยศิลป์ สสน่านเขตสามพรรคเพื่อไทย วันนี้ขอหารือท่านประธานเกี่ยวกับความเดือดร้อนของพี่น้องชาวไร่ยาสูบดังนี้ครับ ขณะนี้มีชาวไร่ยาสูบจำนวนหลายร้อยครอบครัวในจังหวัดน่านนะฮะแล้วก็กว่า สามหมื่น ครอบครัวทั่วประเทศนะครับกำลังได้รับความเดือดร้อน นะฮะจากผลกระทบ นะครับในการขึ้นภาษี สรรพสามิตยาสูบนะครับเมื่อปี หกสิบ ทำให้การยาสูบแห่งประเทศไทยนะครับประสบปัญหาทางธุรกิจ แล้วก็ต้องปรับลดโควต้าการรับซื้อใบยาจากชาวไร่ยาสูบ ไปกว่าครึ่งนะฮะเป็นเวลากว่า สาม ปีติดต่อกันแล้ว แม้ว่าตอนนี้จะมีการเลื่อนการขึ้นภาษี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ออกไปอีกหนึ่งปี จนถึงตุลาคม หกสิบสี่ นะครับ แต่ว่าการจ่ายเงินชดเชย นะฮะชาวไร่ยาสูบในฤดูกาล หกสอง หกสาม กลับไม่มีความคืบหน้าใดๆ นะฮะและการชะลอการขึ้นภาษีที่ผ่านมาก็เป็นการแก้ไขปัญหา ในระยะสั้นเท่านั้น เรื่องของการหาพืชทดแทนก็ยังไม่มีความชัดเจน นะครับ ดังนั้นเพื่อให้เกิดการแก้ไขปัญหาอย่างชัดเจนเป็นรูปธรรมและตรงจุดมากยิ่งขึ้น นะผมขอหารือท่านประธานกรุณาประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นะครับสามข้อดังนี้ครับ เรื่องแรกนะฮะขอให้พิจารณาเร่งรัดการจ่ายเงินชดเชยนะครับโควต้ายาสูบให้กับชาวไร่นะฮะฤดูกาลเพาะปลูก หกสอง หกสาม โดยเร่งด่วนครับ เรื่องที่สองขอให้กระทรวงการคลังพิจารณายกเลิกหรือว่าชะลอการขึ้นภาษีบุหรี่ไปอีกอย่างน้อย สองถึงสาม ปีนะครับ เรื่องที่สามขอให้กระทรวงการคลังพิจารณา ประกาศแผนอัตราภาษีสรรพสามิตยาสูบแบบระยะยาวที่ไม่ใช่การขึ้นภาษีแบบก้าวกระโดด นะฮะแบบปัจจุบันนี้นะฮะเพื่อให้ชาวไร่สามารถเห็นอนาคตของตัวเองแล้วก็สามารถปรับตัวได้ครับขอบพระคุณครับ
ครับ